ค่ะ ใน EP นี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้าง Custom Property นะคะ คือการตั้งชื่อของชิ้นงานทุกชิ้นงานเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องสร้างแบบฟอร์ม Custom Property ขึ้นมาก่อน เพื่อที่ตอนที่เราเอาไปวางใน Drawing เนี่ย มันจะสามารถลิงก์ชื่อแล้วก็รายละเอียดของชิ้นงานได้ค่ะ ทีนี้อันดับแรกนะคะ เราให้เราเข้านะคะมาที่ Custom Property นะคะ อยู่บริเวณขวามือนะคะ อันเกือบสุดท้ายนะคะ ให้คลิก Custom Property ค่ะ หลังจากนั้นมันจะถามเราว่าเราจะเลือกใช้เทมเพลตไหนนะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยยังไม่เคยมีการสร้างมาก่อน ดังนั้นนะคะ ให้เราเลือก Create Now ค่ะตัว Custom Property นะคะ ก็คือเราจะให้ตัวเนี้ยมันกรอกเองนะคะ กรอกใส่เอง แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถกรอกเองได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเราไม่ต้องทำการพิมพ์ใดๆนะคะ มันจะลิงก์กับตัว Custom Property ที่เราไปตั้งไว้กับชิ้นงานได้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือมันก็จะลิงก์กับที่เราเคยเซตไว้นะคะ เรามีหน้าที่แค่เอามาออกมา drawing มันก็จะเติมรายละเอียดให้เรานะคะทีนี้นะคะ ตอนที่เราคลิกแล้วนะคะ ก็จะมีตัวขึ้นมาคือ property tab builder นะคะ ตัวนี้ ทีนี้วิธีการทำนะคะ ให้เราตัวเนี้ย custom property ตัวเนี้ยก็คือเราสามารถจัดวางได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลือกเป็น list ค่ะ แล้วย้าย list เนี่ย คลิกที่ list นะคะ แล้วย้ายเข้าไปวางในนี้เอาใหม่นะ เนี่ย list เนี่ย กดค้างไว้แล้วโยกเข้าไปวางในกล่องนะคะส่วน control attribute นี้นะคะ ให้เราเลือกเป็น assembly ก่อน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ assembly นะคะให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น property นะ Custom พอย้าย list เข้ามาแล้วนะคะ คลิกไปที่กล่องของ list นะคะ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา control attribute เนี่ย ให้เราเปลี่ยนนะคะคำว่า caption นะคะ เปลี่ยนที่ caption นะคะ แล้วเขียนว่า drawing by นะคะ ตรงนี้มีความสำคัญมากนะคะ ถ้าเขียนผิดมันจะทำให้เกิดปัญหาข้างหลัง แนะนำให้ตรวจทานก่อนนะคะ ว่าเราเขียนถูกไหม ตัว D ใหญ่หรือว่า D เล็ก เราต้องเขียนเหมือนกันให้หมดนะคะ ตัวนี้เลือกเป็น D ใหญ่ตัวเดียวนะคะ หลังจากนั้นเป็นตัวเล็กหมดเลย ให้เขียนว่า drawing by ค่ะ ที่ caption แล้วเราก็ copy นะคะ แล้วก็มาวางไว้ที่ name อีกทีหนึ่ง เราจะต้องใส่ทั้งหมด 2 ที่นะคะ ทั้ง caption แล้วก็ name นะคะ ทีนี้ list นะคะ ก็ให้เราใส่ไปนะคะว่าใครเป็นคนทำ คำว่า drawing by ก็คือใครเป็นคนเขียนเนาะ ถ้าตัวเครื่องนะคะ มีนักเรียน 2 คนนะคะ ก็ให้ใส่ชื่อไปทั้ง2คนเลยนะคะ ยกตัวอย่างก็มีอีกคนหนึ่งเราก็ใส่ชื่อไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ติ๊กตรงนี้เพิ่มค่ะ เพื่อที่จะสามารถพิมพ์ได้นะคะ ถ้าไม่มีใน choice ก็ให้พิมพ์ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เราเปลี่ยน list เป็น drawing by เนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น check by นะคะ ให้เราเลือกเป็น list นะคะ เข้าไปใส่แล้วดึงลงมานิดนึงนะคะ แบบนี้ list ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น check by ค่ะ check by เปลี่ยนทั้งสองทางนะคะ ทั้ง caption แล้วก็ name นี่ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ถ้าเป็น check by ให้ใช้เป็นชื่อครูนะคะ แล้วก็ติ๊กไว้ค่ะต่อไปนะคะ part name ก็คือให้เลือกเป็น text box ค่ะ text box ก็คือให้เราพิมพ์ชื่อเข้าไปได้อย่างเดียวเนาะ ตัวนี้เป็น part name เราจะใช้ตัวแรกเป็นตัวใหญ่เสมอนะคะ เราก็เลือกเป็น text ไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ part number ตัวนี้นะคะ ถ้ามันเกี่ยวกับ number ก็ให้เลือกเป็น number ลงมาวาง ตรงนี้เปลี่ยนเป็น part number ต่อไปค่ะ ชีตมีแล้ว มีแล้ว activity ต่อไปก็เลือกเป็น list ค่ะ ตรงนี้เลือกเขียนว่า material นะคะ เปลี่ยนทั้ง caption แล้วก็ name นะคะ list เราก็จะมี steel นะคะ steel SS 400 นะคะ กับ stainless steel steel SS 400 นะคะ แล้วก็ stainless steel นะคะ Check by ไปแล้วนะคะ แล้วก็ part name ไปแล้ว part number ไปแล้ว ชีตเราไม่ต้องนะคะ date เดี๋ยวเราตั้งใน drawing ได้เลย material นะคะ แล้วก็มี type เติม type กับ paper size ใส่รายละเอียดแล้วปุ๊บ ทีนี้เราก็มาที่ type นะคะ type เราก็เลือกเป็น list เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ง่ายเนาะ แล้วก็เขียนว่า type T Y T Y P E type ก็คือชนิดนะคะ ว่าชนิดที่เราเขียนคืออะไรนะคะ ก็จะมีทั้ง assembly part แล้วก็ drawing นะคะ อันสุดท้ายนะคะ คือ paper size ให้เราเลือกเป็น list เหมือนกัน Paper size Paper size เราก็จะมีทั้ง A3 ค่ะ แล้วก็ A4 แล้วก็อนุญาตให้เขียนได้ เราก็จะมีประมาณนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 เทคด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราทำการ Save As ค่ะ แล้วก็ไปวางไว้ในชื่อของเรานะคะ ใน Drilling Jig แล้วก็สร้าง Template ขึ้นมาค่ะ สร้าง Template สร้าง โฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ แล้วตั้งชื่อว่า Template นะคะ ชื่อนี้เลย แล้วเราก็ เข้ามาตั้งในเหมือนเข้า สร้างไฟล์ขึ้นมาชื่อว่า template SolidWorks นะคะ template ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะ template SolidWorks ก็ได้นะคะ แล้วเราก็เข้ามาสร้าง ไฟล์อีกอันหนึ่งนะคะ ชื่อว่า custom property เป็นของ Assembly นะคะ แล้วก็ไปเซฟไว้ด้านในนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็วิธีเข้าไปดูนะคะ มันก็จะอยู่ในตัวไฟล์ของเรานะคะ เมื่อกี้ครูเซฟไว้ใน Template SolidWorks นะคะ แล้วก็ตั้งตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวเนี้ยเราจะไม่สามารถเปิดดูได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่โปรแกรมที่ไว้เปิดดูนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเอามาโหลดเข้าไปไว้ในนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปค่ะ ทีนี้เราต้องการเมื่อกี้ที่เราทำไปเป็นของ assembly นะคะ ต่อไปให้เราสร้างใหม่ค่ะ create now เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะคะ แต่ให้เลือกตรงนี้เป็น part นะคะ เมื่อกี้เราเลือกตรงนี้เป็น assembly ตอนนี้ให้เราเลือกเป็น part ค่ะ หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ ให้ตั้งว่าเป็น custom property ของ part นะคะ แล้วเราก็ list เหมือนเดิมนะคะ มี list เปลี่ยนเป็น caption ก็คือ drawing by นะคะ เขียนเหมือนเดิมนะคะ D ตัวใหญ่ที่เหลือตัวเล็ก แล้วก็ใส่ list ลงไปค่ะ ครูไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำกันไปแล้ว นี่เรากำลังทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง Drawing by check by นะคะ Part name เลือกเป็น text เปลี่ยนตรงนี้เป็น part name แล้วก็ part number นะคะ เลือกเป็น number part number แล้วก็มี material นะคะ เลือกเป็น list ตรงนี้เรามี S steel SS SS 400 นะคะ แล้วก็ Stainless Steel อนุญาตให้เขียนเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ type แล้วก็เลือกเป็น list นะคะ list T Y P E type ใช้ก็จะมี assembly นะคะ assembly part แล้วก็ drawing แล้วก็อนุญาตให้เขียนเลยได้นะคะ paper size เราเลือกเป็น list ค่ะ ก็มีทั้ง A3 แล้วก็ A4 นะคะ อนุญาตเขียนเพิ่มเติมได้ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็เช็คความถูกต้องอีกทีนะคะ ว่าชื่อตรงนี้เขียนตรงกันไหมนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟค่ะ Save as เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ชื่อของเรานะคะ เข้า Template SolidWorks แล้วก็ Custom Property ที่เราเพิ่งสร้างมานะคะ เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น Custom Property เหมือนกัน แต่เปลี่ยนเป็น Part แทนนะคะ เป็น Custom Property แล้วก็ขีด Part ไว้นะคะ แล้วก็เซฟค่ะ ทีนี้เข้ามาเช็คนะคะ เข้ามาเช็คดูว่าเซฟหรือยัง ทีนี้มันขึ้นนะคะ นามสกุลจะเห็นว่าเป็นนามสกุล part prt นะคะ ส่วนอันนี้เป็นนามสกุล assembly นะคะ โอเค แปลว่ามันสามารถเรียกใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดไปค่ะ แล้วเราก็เลือกที่ custom property ตัวนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กที่คำว่า apply ให้เรามาตั้งตรงนี้ก่อนนะคะ คำว่า option นะคะ option เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาหาคำว่า File Location ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ System Option นะคะ แล้วก็ File Location ตัวนี้ <coughs> ทีนี้ให้เราเลือกไปที่ Custom Property File ค่ะ ตัวนี้ หลังจากนั้นลบอันเก่าออกค่ะ แล้ว add อันใหม่เข้าไป ก็คือ add ไฟล์ของเราเมื่อกี้นะคะ ที่เราเซฟไว้ เราเอาไปเก็บไว้ตรงไหน แล้วก็ไปเรียกมาเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์นะคะ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ select file ค่ะ แล้วก็โอเค refresh มันนิดนึงนะคะทีนี้ลองเข้านะคะ มันก็จะมีให้เรา มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อันที่เราเคยทำไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ drawing นะคะ เราก็สามารถเลือกชื่อนะคะ check by นะคะ ก็เป็นชื่อครู ส่วน part name ให้เราเขียนเองนะคะ ซึ่ง name นะคะ ของ part เนี่ยจะอยู่ในชีตตัวนี้นะคะ ซึ่งก็ดูได้ตามรายละเอียดนี้กรอกตามอันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอันนั้นมันก็จะมีของรุ่นพี่อยู่เนาะ เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์นี้เข้าในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้มีดูเหมือนกันหมดนะคะ ถึงชื่อแล้วก็รายละเอียด อันนี้ก็จะเป็น part name ชื่อ Drilling Jig นะคะ part number 00 นะคะ material ไม่มี แล้วก็ใช้เป็น assembly paper size เป็น A3 นะคะแล้วก็ part name นะคะ ตัวนี้ชื่อ Drilling Jig ก็ให้เราพิมพ์เข้าไปค่ะ part name เป็น part 0 นะคะ แล้วก็ material นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ size ก็คือเลือกเป็น assembly ค่ะ paper size ให้เราเลือกเป็น A4 A3 ค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราใช้เป็น A3 นะคะ ในการปริ้น แต่ตอนที่เราปริ้นส่งเนี่ยจะให้ใช้เป็น A4 นะคะ แล้วเราก็เซฟทับไป1ครั้งนะคะ เพื่อที่มันจะได้จำค่าที่เราเซฟไว้ ทีนี้นะคะ ต่อไปให้เราไล่ทำอย่างนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ ที่เราวาดใหม่มาทั้งหมด 9 ชิ้นเนาะ วิธีการเปิดชิ้นงานแต่ละชิ้นนะคะ ก็คือให้เราคลิกขวานะคะ คลิกขวาที่ชิ้นงานนะคะ แล้วก็เลือกอันแรกที่เป็นรูป Open Part ตัวนี้นะคะ เป็นเปิดไฟล์ แล้วก็คลิก Open Part ขึ้นมาได้เลย แล้วเราก็เข้าที่ Custom property เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้มันจะก็ลิงก์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปเลือกไฟล์ location ไว้ มันก็จะหาเจอว่าเราเคยทำอะไรนั้นบ้าง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คนทำก็คือชื่อนักเรียนนะคะ ชื่อคนตรวจคือชื่อครูนะคะ part name ตัวนี้นะคะ ชื่อ ก็มีบอกอยู่เนาะ ตัวนี้นะคะ ชิ้นที่ 6 ชิ้นที่ 6 ชิ้นที่ 9 นะคะ ชิ้นที่ 9 ชิ้นที่ 9 ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วนะคะ ว่า part name เนี่ยชื่ออะไรนะคะ ก็คือเป็น bone นะคะ type ตัวนี้เป็น bone ไม่ใช่ type นะคะ part name ตัวนี้ bone แล้วก็ type ตัวนี้นะคะ ชิ้นงานนี้มันเป็น part นะคะ ยังไม่ได้มีการประกอบใดๆ ดังนั้นชิ้นงานนี้เป็น part paper size ให้เลือกเป็น A3 ค่ะ แล้วเราก็ทำการเซฟ1ครั้ง แล้วเราก็ปิดค่ะ แล้วเราก็เปิดอันใหม่ขึ้นมาเพื่อทำการเซตทุกชิ้นงานเลย มันก็จะง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ part name ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชิ้นที่ 6 นะคะ ชื่อว่า page lock นะคะ แล้วก็ตั้งคำว่า page lock part number นะคะ ตัวนี้ part number 06 Part number ตัวนี้นะคะ ก็ให้เราเซตว่าเราจะใช้เป็น number จริงๆ เราค่อยมาเซตที่หลังก็ได้ค่ะ part number ตัวนี้ เดี๋ยวพอเราเอาไป drawing แล้วเนี่ย ตัว part number เนี่ย มันจะเปลี่ยนตามที่เรา auto balloon ไว้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนตาม auto balloon เนี่ย เราจะต้องใช้เวลาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เราเดี๋ยวเราไป drawing ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปมาเซตตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ part number ที่เหลือเราใส่รายละเอียดตรงนี้ไปก่อนนะคะ material อะไร material ก็ดูได้จากช่องนี้นะคะ เนี่ย material นะคะ ชิ้นที่ 6 นะคะ material ชื่อว่า S Steel SS 400 นะคะ เราก็เซตที่ SS 400 part number เราค่อยเซตเนาะ type ก็คือตัวนี้เป็น part นะคะ แล้วก็ paper size ก็คือเป็น A3 แล้วเราก็ทำการเซฟค่ะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทุกชิ้นนะคะ 9 ชิ้นที่เราวาดมานะคะ ทำแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็ชื่อก็ดูได้จากไฟล์ที่ครูส่งไปให้นะคะส่วน part number ยังไม่ต้องเซตเดี๋ยวเราไปเซตที่หลัง โอเค EP นี้ก็จบนะคะของการเซตค่า custom property นะคะ และเดี๋ยว EP ต่อไปก็คือเราจะต้องไป drawing กันนะคะ